ตอนที่ 20 วางอำนาจโดยไม่จำเป็นต้องดูสถานที่ 2 ไม่ กษัตริย์วงตะวันตัดบทพร้อมพูดขึ้น ได้เมื่อเปิดถ้ำทิพย์สิ่งของในถ้ำทิพย์เจ้าสามารถเลือกไปได้หนึ่งชิ้น ฉลาด หลี่ชีเย่พยักหน้า เมื่อพวกเจ้าพร้อมค่อยมาหาข้าละกันข้าขอตัวกลับก่อน พูดจบหลี่ชีเย่หมุนตัวเดินออกจากวิหารฟ้าทันที กษัตราวงตะวันกำชับให้อวีเหอส่งตัวหลี่ชีเย่กลับ หลังจากที่หลี่ชีเย่กลับไปภายในวิหารฟ้า มีผู้อาวุโสบางท่านพูดขึ้นอย่างอดไม่ได้ฝ่าบาทเรื่องถ้ำทิพย์ฉุกละหุกเกินไปหรือไม่ ไม่ เสียงของกษัตราวงตะวันดังขึ้น ตั้งแต่สำนักปีศาจนบเก้าของเราก่อตั้งมาจนถึงทุกวันนี้ มีใครเปิดถ้ำทิพย์ได้บ้าง ตั้งแต่อดีตถ้ำทิพย์ถูกผนึกมาโดยตลอด ไม่เคยมีใครสามารถเปิดมันได้ บางทีนี่อาจเป็นโอกาส ซึ่งสอดคล้องกับคำที่บรรพชนเคยกล่าวเอาไว้ หัวหน้าผู้อาวุโสพยักหน้าสนับสนุนความคิดของกษัตราวงตะวัน ลองดูก็ไม่เสียหายในเมื่อฝ่าบาทตัดสินพระทัยแล้ว คงต้องให้หลี่ชีเย่ลองดูสักครั้งฝ่าบาทเรื่องเทพผู้พิทักษ์เหตุใดเราจึงไม่เคยได้ยินมาก่อน เทพผู้พิทักษ์สำนักปีศาจนบเก้าของเราเป็นอสูรฟ้าหรือผู้ชีวา ผู้อาวุโสอีกท่านพูดขึ้นอย่างอดไม่ได้ เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่รู้ กษัตริย์วงตะวันพูดตอบสำหรับเรื่องเทพผู้พิทักษ์ของสำนักเราในบันทึกมีข้อมูลอยู่น้อยมากปรมาจารย์พูดเพียงว่าเทพผู้พิทักษ์จะตื่นก็ต่อเมื่อสำนักของเราเกิดภัยพิบัติเท่านั้นบันทึกลับนี้ มีเพียงเจ้าสำนักเท่านั้นที่สามารถดูได้ทว่าวันนี้เทพผู้พิทักษ์ของเรากลับตื่นขึ้นมา ผู้อาวุโสอีกท่านพูดอย่างอดไม่ได้ เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่เข้าใจ กษัตริย์วงตะวันพูดขึ้น เทพผู้พิทักษ์เลือกเขาย่อมต้องมีเหตุผล เจ้าหนูนี่น่ากลัวมากจริงๆ หัวหน้าผู้อาวุโสหวินพูดขึ้นอย่างอดไม่ได้ จากที่อวีเหอบอกก่อนหน้านั้น เขาสามารถฝ่าป่ารวนใจได้อย่างง่ายดายผ่านได้อย่างสบายๆถึง2 ครั้ง มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เวลานี้ เทพผู้พิทักษ์กลับเลือกเขาอีกช่างไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆ คำพูดนี้ทำให้ผู้อาวุโสคนอื่นๆเงียบไปป่ารวนใจผู้อาวุโสอย่างพวกเขาย่อมเข้าใจดีอย่างที่สุดการที่สามารถฝ่าป่ารวนใจทั้ง14ชั้น ได้พวกเขารู้ดีว่ามันหมายถึงอะไร ช่างน่าสะพรึงเหลือเกิน ผู้อาวุโสบางท่านพูดอย่างอดไม่ได้ ทุกวันนี้สำนักปีศาจนบเก้าของเราเรืองอำนาจขึ้นทุกวันพวกศิษย์รุ่นใหม่ หากพูดถึงทักษะเต๋าศิษย์หลานเหลิงน่าจะเป็นที่สุดหากพูดถึงพรสวรรค์และคุณสมบัติองค์หญิงคือที่สุดทว่าเทพผู้พิทักษ์กลับไม่เลือกศิษย์หลานเหลิงและไม่เลือกองค์หญิงแต่กลับเลือกเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่เคยเรียนทักษะเต๋ามาก่อนทั้งยังมีคุณสมบัติเพียงแค่กายปุถุชนรอบชีวิตปุถุชนและชะตา ปุถุชนเท่านั้น พูดถึงตรงนี้ผู้อาวุโสท่านนี้ก็อดโมโหไม่ได้เทพผู้พิทักษ์ในสำนักของตนแต่กลับเลือกคนนอกหากพูดอย่างประนีประนอมถึงเทพผู้พิทักษ์ของพวกเขาจะเลือกคนนอกจริงถ้าเลือกคนที่มากพรสวรรค์ไร้เทียมทานก็ว่าไปอย่างน้อยพวกเขาก็ยังรู้สึกว่าสมเหตุสมผลทว่าคนที่เทพผู้พิทักษ์เลือกกลับเป็นเจ้าหนูที่เป็นสวะไม่เอาไหน เรื่องในอดีตไม่ใช่สิ่งที่เราจะเข้าใจได้ ท้ายที่สุดกษัตราวงตะวันยอมจำนนอย่างไม่มีทางเลือกทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ช่างแปลกประหลาดเหลือเกินเขาคือบุคคลชั้นแนวหน้าที่ผ่านเรื่องราวมามากมายแต่แล้วเรื่องในวันนี้เขาเองก็ไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้เช่นกัน ฟาบาทหากพูดอย่างประนีประนอมถ้าหลี่ชีเย่เปิดถ้ำทิพย์ได้จริงจะให้เขาเลือกของวิเศษไปชิ้นหนึ่งจริงๆหรือ ผู้อาวุโสอีกท่านพูดอย่างอดไม่ได้ ใช่ฟาบาทได้ยินว่าภายในถ้ำทิพย์มีโอกาสสูงมากที่จะมีของวิเศษราชันเซียนอยู่ ผู้อาวุโสบางท่านไม่พอใจเพราะสิ่งที่พูดถึงคือของวิเศษราชันเซียน หากเขาสามารถเปิดถ้ำทิพย์ได้จริงก็ถือเป็นลิขิตฟ้ากษัตริย์วงตะวันพูดขึ้น เจี้ยนเหล่าเคยกล่าวว่าในยุคของพวกเราไม่มีผู้ใดสามารถเปิดถ้ำทิพย์ได้ บางทีหลี่ชีเย่อาจเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้ในเมื่อเราเปิดไม่ได้เหตุใดจึงไม่ให้เขาลองดูเล่า เมื่อได้ยินกษัตริย์ราวงตะวันพูดถึงเจี้ยนเหล่า เหล่าผู้อาวุโสของสำนักปีศาจนบเก้าจึงไม่ได้พูดอะไรอีก เพราะภายในสำนักปีศาจนบเก้าไม่มีใครทรงอำนาจไปกว่าเจี้ยนเหล่าอีกแล้ว ถ่ายทอดคำสั่งออกไปเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสำนักวันนี้ศิษย์ทุกคนห้ามแพร่งพรายเด็ดขาดไม่เช่นนั้นจะมีโทษอย่างหนักนี่คือกฎเหล็ก พวกเขาไม่อยากให้คนนอกล่วงรู้เรื่องเทพผู้พิทักษ์ของสำนักปีศาจนบเก้ามากนัก หลังจากที่หลี่ชีเย่กลับไปที่พักของพวกเขาถูกเปลี่ยนสถานที่ไปแล้วพวกเขาถูกพาตัวไปยังที่พักสำหรับแขกที่พิเศษที่สุดของสำนักปีศาจนบเก้าการรับรองเช่นนี้มีเพียงราชาแดนเหนือและจักรพรรดิแคว้นโบราณเท่านั้นที่จะได้รับเกียรตินี้ การรับรองดังกล่าวทำให้ผู้คุมกฎหม้อและหนานหวยเหรินรู้สึกประหลาดใจอย่าว่าแต่บุคคลปลายแถวอย่างพวกเขาเลยถึงจะเป็นผู้อาวุโสของสำนักโบราณสี่เหยียนหรือแม้กระทั่งเจ้าสำนักก็คงไม่ได้รับการรับรองแบบนี้ เวลานี้ผู้คุมกฎหม้อและหนานหวยเหรินเข้าใจดีว่าการที่พวกเขาได้รับการรับรองเช่นนี้ทั้งหมดก็เพราะหลี่ชีเย่ เมื่อหลี่ชีหลี่ถูกอวีเหอส่งตัวกลับมา ผู้คุมกฎหม้อและหนานหวยเหรินอดมองหลี่ชีเย่ไม่ได้ทว่านานทีเดียวที่พวกเขาไม่สามารถพูดอะไรออกมา เวลานี้แม้แต่ผู้คุมกฎหม้อก็ไม่กล้าถามหลี่ชีเย่ว่าเขาไปคุยอะไรกับกษัตราวงตะวันที่วิหารฟ้าในเมื่อตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องที่คนในระดับเขาสามารถสอบถามได้อีกต่อไป ตอนนี้ผู้คุมกฎหม้อและหนานหวยเหรินยังคงไม่มีอะไรจะพูด2วันมานี้หลี่ชีเย่ผู้จาบ้าดีเดือดเหลือเกินเริ่มจากการสังหารตู้หยวนกวงจากนั้นก็หยามเกียรติสวีฮุยถึงขั้นผู้จาบ้าระห่ำว่าจะโค่นสำนักปีศาจนบเก้าโดยเฉพาะวันนี้ไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งผู้คุมกฎหม้อก็รู้สึกว่าหลี่ชีเย่ต้องฟั่นเฟืองไปแล้วแน่ๆความโฉดเขลาของเขามีมากจนน่ากลัว ทว่าหากลองคิดดูให้ดีทำใจให้นิ่งแล้วนึกไตร่ตรองตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าหลี่ชีเย่ไม่ได้โฉดเขลาเขาไม่ได้พูดจาอวดดีอย่างไร้เหตุผลเขาเพียงแค่พูดความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เขาเตรียมการไว้แล้ว ไม่ว่าจะคิดยังไงหนานหวยเหรินก็ไม่เข้าใจผู้คุมกฎหม้อก็เช่นกันป่ารวนใจทั้ง14ชั้นของสำนักปีศาจนบเก้าหลี่ชีเย่สามารถฝ่ามันในระยะเวลาสั้นๆได้อย่างไร แล้วเหตุใดรูปปั้นหินน่าสะพรึงนั่นจึงปกป้องหลี่ชีเย่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่ว่าจะคิดยังไงพวกเขาศิษย์อาจารย์ก็ไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ในที่สุดหนานหวยเหรินก็เข้าใจเรื่องบางอย่างในวันที่หลี่ชีเย่ต้องการปีนขึ้นไปบนบ่าของรูปปั้นหินนั่นไม่ได้ทำเพื่อเล่นสนุกหลี่ชีเย่ทำเพื่อเตรียมการบางอย่างเอาไว้ ตอนนี้หากลองคิดดูอย่างละเอียดหนานหวยเหรินอดรู้สึกไม่ได้ว่าสิ่งที่เขาเคยรู้มาช่างตื้นเขินเหลือเกิน มีอะไรจะพูดก็รีบว่ามา เมื่อเห็นพวกผู้คุมกฎหม้ออยู่ในอาการอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหลี่ชีเย่เผยรอยยิ้มพร้อมนั่งลงอย่างสบายอารมณ์ราวกับไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ผู้คุมกฎหม้ออ้าปากราวกับจะพูดแต่ก็ไม่รู้ว่าควรพูดอะไรเขาเป็นคนที่พูดน้อยอยู่แล้วท้ายที่สุดเขาจึงนั่งลงโดยไม่พูดอะไรเลย หากเทียบกับคนพูดน้อยอย่างผู้คุมกฎหม้อหนานหวยเหรินกลับเป็นคนมีวาทศิลป์กว่ามากเขามองดูหลี่ชีเย่อ้าปากแล้วก็หุบลงท้ายที่สุดเขารวบรวมกำลังใจพูดสอบถามหลี่ชีเย่ เรื่องนั้นสำเร็จไหม เรื่องนั้น เรื่องอะไรหลี่ชีเย่งุนงงกับคำถามของหนานหวยเหรินไม่เข้าใจว่าสิ่งที่หนานหวยเหรินพูดถึงคืออะไร ก็เรื่องการดงกันเรื่องการแต่งงานกับองค์หญิงหลี่หนานหวยเหรินพูดติดติดขัดขัด เจ้าหมายถึงหลี่ซวงเหยียนใช่ไหมหลี่ชีเย่อดยิ้มไม่ได้เขาส่ายหน้าพลางพูดขึ้น เรื่องนี้ข้าไม่ได้ถามและขี้เกียจถามด้วยก็แค่ผู้หญิงคนเดียวเปลืองสมองไปทำไม คำพูดจาอวดดีของหลี่ชีเย่ทำให้หนานหวยเหรินพูดไม่ออกไปชั่วขณะฐานะของหลี่ซวงเหยียนนางเป็นถึงทายาทของสำนักปีศาจนบเก้ากษัตราปีศาจในอนาคตองค์หญิงแห่งแคว้นกู่หนิวเจียงหากไม่พูดถึงรูปโฉมที่งดงามแค่อาศัยคุณสมบัติกายกษัตรารอบชีวิตกษัตราชะตาทิพย์เพียงแค่พรสวรรค์นี้ก็ทำให้คนไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ตกอยู่ในอาการพรั่นพรึง ได้แล้ว สิ่งที่ต้องรู้คืออย่าว่าแต่แคว้นกู่หนิวเจียงเลยแม้แต่ทั่วทั้งดินแดนภาคกลาง ชายหนุ่มรูปงามที่ปรารถนาจะแต่งงานกับหลี่ซวงเหยียนคงรอต่อแถวตั้งแต่ทางตะวันออกของแคว้นกู่หนิวเจียงไปถึงทางตะวันตกเลยทีเดียว ทว่าตอนนี้เทพธิดาที่มีคนนับหมื่นชื่นชม มีผู้คนหมายปองจำนวนนับไม่ถ้วนอย่างหลี่ซวงเหยียนกลับกลายเป็นหญิงสาวธรรมดาที่ไม่ควรค่าแก่การพูดถึงสำหรับหลี่ชีเย่คำพูดของเขาจะว่าอวดดีก็คงใช่หรือจะบอกว่าโอหังก็คงไม่ผิด แต่มาถึงตอนนี้หนานหวยเหรินไม่รู้สึกว่าหลี่ชีเย่ฟั่นเฟืองอีกแล้วถึงหลี่ชีเย่จะพูดจาขาดสติอีกมากแค่ไหนหนานหวยเหรินก็คงไม่คิดว่าเขาเสียสติอีกแล้วเพราะมันคงเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นมากกว่า วันนี้ทุกสิ่งที่หลี่ชีเย่ทำมันยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเขา และทำลายสิ่งที่เขาเคยรู้มาโดยสิ้นเชิง หนานหวยเหรินจึงได้แต่สงบปากสงบคำทว่าสายตาของเขายังอดที่จะเหลือบมองกระบองตีงูของหลี่ชีเย่ไม่ได้กระบองไม้ธรรมดาไม่สะดุดตาอันนี้สามารถตีสวีฮุยผู้บำเพ็ญตนในระดับเจินมิ่งจนเละคลานแทบไม่ไหวภาพเหล่านั้นยังคงติดตาเขาอยู่ อยากดูก็เอาไปดูสิหลี่ชีเย่มองหนานหวยเหรินด้วยสายตาแปลกๆหลี่ชีเย่ชักกระบองออกมาโยนให้กับหนานหวยเหรินอย่างใจกว้างพร้อมพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย หนานหวยเหรินรับกระบองมาประคองในมืออย่างตื่นเต้นพลางมองดูอย่างละเอียดเวลานี้แม้แต่ผู้คุมกฎหม้อเองยังอดไม่ได้จนต้องยื่นหน้าไปดูด้วยศิษย์อาจารย์กำลังช่วยกันศึกษากระบองตีงูอันนี้อย่างขมักเขม้น ทว่าไม่ว่าพวกเขาศิษย์อาจารย์จะพยายามดูยังไงมันก็เป็นเพียงแค่กระบองไม้ธรรมดาเท่านั้น นี่คือกระบองเขี่ยไฟที่วิหารบรรพชนจริงเหรอ นานหวยเหรินอดถามหลี่ชีเย่ไม่ได้เขาไม่อยากเชื่อว่ากระบองเขี่ยไฟอันนี้จะเป็นอันเดียวกับที่ตีสวีหุยจนร้องเสียงหลงอย่างเจ็บปวด ถูกต้องหลี่ชีเย่หยักหน้าพร้อมพูดขึ้น นานหวยเหรินกลืนน้ำลายปลุกความกล้าพูดกับหลี่ชีเย่ศิษย์พี่ข้าของลองใช้หน่อยได้ไหม ดูท่าทางใจสอของเจ้าสิ ได้ยินสิ่งที่หนานหวยเหรินพูดหลี่ชีเย่อดหัวเราะไม่ได้ เจ้าก็ลองดูสิ เมื่อเห็นว่าหลี่ชีเย่รับคำหนานหวยเหรินลองใช้กระบองตีงูทันที โดยมีผู้คุมกฎหม้อมองดูตาไม่กระพริบด้วยความอยากรู้เช่นกันว่ากระบองเขี่ยไฟอันนี้จะมีความอัศจรรย์มากแค่ไหน ทว่าหลังจากหนานหวยเหรินลองตวัดกระบองด้วยมือของเขาเองกระบองตีงูอันนี้กลับไม่มีพลังเหมือนอย่างที่อยู่ในมือของหลี่ชีเย่กระบองตีงูในมือเขาไม่ได้โจมตีได้ตามปรารถนาดังเช่นที่หลี่ชีเย่ทำ ศิษย์พี่ทำไมของพังๆนี่เมื่ออยู่ในมือท่านถึงมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นได้ หนานหวยเหรินไม่เข้าใจเพียงแค่กระบองไม้ธรรมดา แต่เมื่อไปอยู่ในมือของหลี่ชีเย่เหตุใดมันจึงไร้กาจนัก หลี่ชีเย่มองเขาแวบหนึ่งจากนั้นจึงพูดขึ้นช้าๆทุกอย่างล้วนอยู่ที่ใจ เขาพูดเพียงเท่านั้นเขาย่อมไม่ยอมอธิบายความพิศวงของกระบองตีงูให้ใครล่วงรู้ง่ายๆแน่ กระบองตีงูเมื่ออยู่ในมือของหนานหวยเหรินมันไม่อาจแสดงอานุภาพได้อย่างที่อยู่ในมือของหลี่ชีเย่อันที่จริงหลี่ชีเย่เป็นผู้นำกระบองตีงูนี้ออกมาจากป่าผีในโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจความอัศจรรย์ของกระบองนี้ได้ดีเท่ากับเขาอีกแล้ว
ติดตามต่อได้ที่ToonVerse ขอบคุณครับ
ไปอ่านการ์ตูนและนิยายสนุกๆกันได้เลย เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ท้ายคลิปเท่านั้น